สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Vitsrut GameZ นะครับ วันนี้จะมาสอนทำห้องลวงตาเอ้ยห้องลับนะครับ ห้องลับครับ ทำง่ายๆครับใครก็ทำได้ครับ ก่อนอื่นเราต้องสร้างบ้านมาหลังหนึ่งนะครับ พอสร้างเสร็จ ครับพอสร้างเสร็จเราก็จะได้บ้านนะครับ เราก็ขุดไปอย่างนี้ครับ ครับเลือกตรงไหนก็ได้ครับ ครับ เอาป้ายติดตรงนี้ ติดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราก็เอา <coughs> painting รูปภาพครับ ไม่ใช่ อ่า ได้ได้ได้ ไม่ได้ อ่า เราก็จะได้แล้วนะครับ แค่นี้ครับ ใครๆก็ทำได้ครับ แล้วก็ทำห้องต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำไว้อย่างนี้นะครับ ครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นห้องลับนะครับ ครับ เวลาเราจะเข้าก็เดินเข้ามาครับ เดินทะลุปั๊บได้แล้วครับ เออ ก็ได้แล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ